สวัสดีครับ มาเจอกันในหัวข้อใหม่วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง 5 ข้อแตกต่างนะครับ ที่เป็น 5 ข้อหลักเลยเนี่ย ระหว่าง iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 นะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่อะแต่ว่า 5 สิ่งเนี้ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าอะไรที่มันแตกต่างกัน แล้วก็อะไรที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อใช้ iPhone 14 เท่านั้นนะครับ เปิดหัวมาอันแรกเลยก็แน่นอนครับ เรื่องของรูปภาพเราเนี่ยจะสามารถถ่ายรูปได้ดีขึ้นนะครับ โดยที่ตัวiPhone 14 เนี่ยมีกล้องหน้า True Depth ที่มีรูรับแสงเร็วขึ้นขนาดรูรับแสงเนี่ยถึง f 1.9 นะครับ เพื่อรับการถ่ายเซลฟี่ที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำได้ดีในสถานการณ์ที่มีแสงน้อยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Auto Focus เป็นครั้งแรกด้วยสำหรับกล้องหน้านะครับ แล้วก็ยังสามารถโฟกัสวัตถุหลายชิ้นในระยะทางที่หลากหลายได้ เพื่อให้สะดวกในการที่จะถ่ายรูปแบบเซลฟี่กลุ่มได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาเซลฟี่กลุ่มเนี่ยมันจะจับใบหน้าแทบจะทุกคนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใบหน้าของแต่ละคนนั้นชัดเจนอย่างที่เห็นในรูปตัวอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องถ่ายรูปในสภาวะแสงน้อยถึงแสงปานกลางเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีตัวPhotonic Engine นะครับ ตัว Photonic Engine เนี่ยมันจะเหนือชั้นกว่ากล้องเพียงอย่างเดียวโดยที่มันจะเป็นการรวมพิกเซลที่ดีที่สุดจากความสว่างของแสงหลาย ๆ แบบนะครับ แล้วก็เก็บรูปภาพได้มากกว่าเดิม เพื่อมอบสีสันที่สว่างแล้วก็สดใสสมจริงนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าทำให้ผิวเวลาที่เราเซลฟี่เนี่ยมันจะมีภาพที่มีพื้นผิวที่ละเอียด แล้วก็ถ่ายได้ดีในสภาวะแสงน้อยด้วย ส่วนกล้องหลังเนี่ยมาพร้อมกับรูรับแสงที่ดีขึ้นนะครับ ใช้ f 1.5 นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์พิกเซลเนี่ยขนาด 1.9 ไมครอนที่ใหญ่ขึ้น มันเลยทำให้รับแสงได้มากขึ้นกว่า iPhone 13 ได้ถึง 49% นะครับ เราจึงเก็บภาพที่มีรายละเอียดแล้วก็มี noise เนี่ยน้อยลงนั่นเอง ตัวที่ 2 นะครับก็จะข้ามมาดูตัววิดีโอนะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถถ่ายได้ดีขึ้นนะครับ โดยการถือกล้อง
ชุดสีขาว
เวลาที่เราเคลื่อนไหวดูอย่างวิดีโอตัวอย่างนะครับ ก็คือมันจะมีโหมด Action เนี่ยช่วยลดการสั่นไหวในวิดีโอนะครับ เวลาที่เราถ่ายขณะเดินทางหรือว่าวิ่งตามแบบในซีนที่เห็นนะครับ โหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้วิดีโอที่ถ่ายโดยการถือกล้องเนี่ยดูลื่นไหลเป็นพิเศษนะครับ เวลาที่เราถ่ายขณะวิ่งหรือวิ่งไล่ตามเนี่ยมันเวลาพอเราเปิดใช้โหมด Action เนี่ยมันก็จะได้ความละเอียดสูงถึง 2.8K นะครับ แล้วก็ได้ frame rate สูงสุดถึง 60 frame rate ด้วย ส่วนโหมดภาพยนตร์นะครับ โหมดภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีความสูงสูงสุดอยู่ที่ 4K แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกนะครับ ว่าจะเอา frame rate 24 frame rate หรือ 25 frame rate นะครับทำให้วิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3 เนี่ย คุณสมบัติตรวจจับการชนนะครับ มีใน iPhone 14 เท่านั้น แล้วก็Apple Watch ตัวใหม่นะครับ Series 8 ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เซ็นเซอร์ตรวจจับอุบัติเหตุ อย่างเช่นรถชนอย่างรุนแรงนะครับ iPhone เนี่ยสามารถแจ้งเตือนบริการฉุกเฉินในพื้นที่ได้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะตั้งค่าเปลี่ยนไปตามภาษาท้องถิ่น อย่างเช่นของบ้านเราก็คือเป็น 191 อเมริกาก็อาจจะเป็น 911 แบบนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับก็แน่นอนครับชิปใหม่ชิปที่ดีขึ้นประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ กราฟิกที่ทำงานเร็วขึ้นเนี่ย iPhone 14 เนี่ยมาพร้อมชิปกับ A15 Bionic ที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมนะครับ เป็น A15 เหมือนกันกับ iPhone 13 แต่ว่าถูกปรับปรุงนะครับ แล้วก็มี GPU แบบ 5 core เพื่อให้ใช้งานกราฟิกที่เร็วขึ้นสูงสุดถึง 18% เลยนะครับ เทียบกับ iPhone 13 แล้วก็ในส่วนของแอป AR เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่ลื่นไหลยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยการระบายความร้อนนะครับได้ถูกออกแบบภายในใหม่ ชิปเดิมก็จริงที่ถูกปรับปรุงก็จริงแต่ว่าเปลี่ยนระบบระบายความร้อนใหม่ทำให้ระบายความร้อนได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยอย่างเช่นเล่นเกมแบบในตัวอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้เราเล่นเกมได้นานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ลดอัตราการ lag ของ frame rate ลงไป แล้วก็ยังสามารถออกแบบมาใหม่แบบถอดกระจกหลังออกได้นะครับ เวลาที่กระจกด้านหลังเกิดตกแตก หรือว่าอยากจะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนภายในเนี่ย มันก็จะทำให้ iPhone 14 เนี่ยซ่อมแซมได้ง่ายกว่า iPhone 13 นั่นเองนะครับ ไม่ต้องรื้อทั้งหมดออกจากบนหน้าจอด้วยนะครับ พอเปิดฝาหลังได้นั่นเองครับ ข้อที่ 5 ครับ ข้อสุดท้ายแน่นอนครับ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ย Apple ทำได้ดีมาเสมอนะครับ ตัว iPhone 14 เนี่ยมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ใช้เล่นเสียงเพลงเนี่ยได้นานสูงสุดถึง 80 ชั่วโมงเลยนะครับ ชาร์จจาก 0 ถึง 100% ส่วน iPhone 14 Plus เนี่ยเป็น iPhone ที่มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานที่สุดเท่าที่ iPhone เคยทำมาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเล่นเสียงเพลงเนี่ยหรือเวลาเราเปิดเพลงจาก Apple Music เนี่ยได้นานสูงสุดถึง 100 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ไหนของ Apple ทำได้มาก่อน ตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถใช้งาน iPhone ได้มากขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหยุดชาร์จกลางคันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 หัวข้อหลักที่บอกถึงความแตกต่างที่ดีของตัว iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ